ที่มาของการจัดคืนอัศจรรย์ ขณะที่อาจารย์เฮนรี่มาดาว่าได้อธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าได้สำแดงให้อาจารย์เฮนรี่ได้เห็นนิมิตการฟื้นฟูที่จะมาถึงประเทศหนึ่ง ชื่อของประเทศนั้นคือประเทศไทย อาจารย์ได้บอกกับพระเจ้าว่าขอมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูนี้ และพระเจ้าได้ให้แผนงานการจัดงานประกาศใหญ่ในประเทศไทย ซึ่งในขณะนั้นอาจารย์เฮนรี่ไม่รู้จักประเทศไทยหรือคนไทยคนใดเลย ปี สองพันสาม อาจารย์เฮนรี่เดินทางไปประเทศอเมริกา และได้พบกับอาจารย์บรรณาไทยวัชรมาศพร้อมกับพี่น้องกลุ่มคริสเตียนที่เดินทางไปอบรมค่ายเนหมี จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการติดต่อระหว่างกลุ่มคริสเตียนไทยและอาจารย์เฮนรี่ ต่อจากนั้นอาจารย์เฮนรี่ได้รับเชิญจากคริสตจักรใจสมานได้เดินทางมาเทศนาฟื้นฟูในประเทศไทย อาจารย์เฮนรี่ทำการประกาศใหญ่เริ่มต้นปี สองพันแปด คืนอัศจรรย์หนึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ ปี สองพันเก้า คืนอัศจรรย์สองจังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันสิบ คืนอัศจรรย์สามจังหวัดมหาสารคาม อาจารย์เฮนรี่มาดาว่าเป็นประธานผู้ออกค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานจัดงานทั้งหมดโดยพระคุณพระเจ้า ผลจากการจัดงานได้รับความสำเร็จอย่างสูงสุด เกิดปรากฏการณ์ประสานพระกายของพระคริสต์ในแต่ละจังหวัดที่เกิดการจัดงานคืนอัศจรรย์ขึ้น การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสเตียนเพื่อให้คนอีกมากมายในจังหวัดของเขาได้รับความรอด มีผู้ที่ยังไม่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์มาร่วมงานเฉลี่ยในแต่ละคืนประมาณ หนึ่งหมื่น คน มีคนจำนวนมากมายรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด มีการอัศจรรย์การรักษาโรคเกิดขึ้นอย่างมากมาย มีผลกระทบหลังจากการจัดงานไปตามหมู่บ้านต่างๆที่จัดงานคืนอัศจรรย์ และเป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างกว้างขวางและรอคอยการจัดงานครั้งต่อไป และนี่เวลาของพระเจ้ามาถึงจังหวัดนครราชสีมา คืนอัศจรรย์สี่ นครราชสีมา จะเป็นการประกาศพระกิตติคุณขององค์พระเยซูคริสต์ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ครั้งนี้จะมีคนร่วมงานตลอดทั้งงานกว่า หกหมื่น คน มีคริสเตียนทั้งจังหวัดนครราชสีมาร่วมมือร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เตรียมจิตวิญญาณของท่านให้พร้อมเพื่อพบกับคืนอัศจรรย์สี่นครราชสีมา